Plus Plus เติมพลังบวก มีแต่ได้กับได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการสร้างสมดุลให้กับชีวิต ใน สิบ นาทีนี้ เราจะมาเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ เพื่อให้คุณสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข และสมดุลมากขึ้น ในโลกที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยความวุ่นวาย การหาเวลาให้กับตัวเองเพื่อพักผ่อนและเติมพลังเป็นสิ่งสำคัญนะคะ การทำสมาธิจะช่วยให้คุณผ่อนคลายความเครียด เพิ่มสมาธิ และสร้างสมดุลให้กับชีวิต ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มต้นด้วยการหลับตาลงเบาๆ หรือจะลืมตาไว้เล็กน้อยก็ได้ ปรับท่านั่งให้นิ่งสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน เริ่มจากใบหน้า คอ ไหล่ แขน มือ ท้อง ขา และเท้า ปล่อยให้ร่างกายของคุณ จมลงสู่พื้นผิวที่รองรับ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ รับรู้ถึงอากาศที่ไหลผ่านรูจมูก อากาศเย็นสดชื่น เติมเต็มปอดของคุณ แล้วค่อยๆ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายความตึงเครียดออกไป ทำเช่นนี้ซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ แล้วค่อยๆ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ จากนี้ ลองสำรวจความรู้สึกของตัวเองในขณะนี้ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง มีความสุข ความเศร้า ความกังวล หรือความเหนื่อยล้าหรือไม่ ไม่ต้องตัดสินความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ เพียงแค่รับรู้ และยอมรับการมีอยู่ของมัน นำความสนใจมาอยู่ที่ลมหายใจของคุณ หายใจเข้าลึกๆ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกยาวๆ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ทำซ้ำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ และในขณะที่คุณหายใจเข้า ให้คุณนึกถึงพลังงานบวกที่หลั่งไหลเข้ามาในร่างกาย และในขณะที่คุณหายใจออก ให้คุณนึกถึงความเครียด และความเหนื่อยล้า ที่ค่อยๆหลุดลอยออกไป ลองนึกภาพว่าตัวเองกำลังอยู่บนเส้นศูนย์กลางของวงกลม วงกลมนี้แบ่งออกเป็นส่วนๆ แทนด้านต่างๆของชีวิตของคุณ เช่น การงาน ครอบครัว สุขภาพ เพื่อนฝูง และการพัฒนาตัวเอง คุณกำลังยืนอยู่บนศูนย์กลางของวงกลมนี้ ที่แบ่งออกเป็นส่วนๆ มองเห็นภาพตัวเองกำลังจัดสรรเวลา และพลังงานให้กับแต่ละส่วนอย่างสมดุล คุณมีความสุข และพอใจกับชีวิตในทุกๆด้าน มองเห็นภาพวงล้อนี้ หมุนอย่างราบรื่นและสมดุล ทุกส่วนของชีวิตคุณได้รับการดูแลและเอาใจใส่ คุณมีความสุข และความพอใจกับชีวิตในทุกๆด้าน ค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ นำความรู้สึกที่ได้รับจากการเดินทางครั้งนี้ กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง จดจำความรู้สึกสงบ และความสมดุลในชีวิตที่คุณได้ค้นพบ ขอให้คุณนำความรู้สึกนี้ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน จัดสรรเวลาและพลังงานให้กับทุกด้านของชีวิตอย่างสมดุล เพื่อให้คุณมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ดังที่ใจคุณปรารถนาจำไว้ว่า การสร้างสมดุลชีวิต เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้ คือความสุข และความสำเร็จที่ยั่งยืน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ